สวัสดีค่ะทุกคน มาแล้วกับนกคุ้มสวีเดน
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้คลิปน้องนกนะคะ วันมากับนก เดี๋ยวนกจะลงคลิปเร็วๆนี้ ติดตามดูได้ที่ช่องน้องก่อน ส่วนของมาดามบ้านนารอนะคะ ไปเลยไปเลยลุยกันลุยกั
ไปเลยค่ะ
น
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเก็บเห็ดกับนกอีกแล้วค่ะ นั่นเลย มาดามบ้านนาสวีเดนพี่บัน <laughs> เดินไปละ ขอให้เราโชคดีเหมือนทุกครั้งนะคะ วันนี้ มันหมานจ้ะ เดินเข้าป่ามาเหมือนจะโดน <laughs> ป่าโดนตัดหรือเปล่าเนี่ย ดูดิ เจอแล้วเหรอ <laughs> นู่นได้ยินเสียงเจอแล้วเด้อวะ เจอแล้วค่ะทุกคน จุดแรกของเราทางเข้าตรงทางรถไถ ขึ้นมานี่ มาเก็บกันเลยค่ะ ขอบดำๆจะไม่เอานะคะ วันนี้มากับพี่วันมาดามบ้านนาสวีเดนจ้า แล้วก็ทีมงานอีกคันหนึ่ง <laughs> คุณน้าแอลลี่ ตรงนี้สวยมาก ดอกเสียบางดอก อุ้ยสวยมาก อุ้ยตรงนี้ดอกเป็นช่อๆเลยค่ะทุกคน สวยมาก อุ้ยเห็ดสวยมากเลย ได้หมดเลย ไม่มีดอกเสียเลยค่ะ สวยสุดๆ โชคดีอีกแล้วทุกคนจ๋า อยู่ข้างทางเหมือนเดิมนะคะทุกคน สวย สวยตลอด <laughs> ดีใจมากคือวันนี้พาพี่วันมาด้วย แล้วเห็ดที่เราคิดไว้ว่ามันน่าจะมี มันมีเห็ด ทุกคนจ๋า บางทีเวลาเราพาใครก็แล้วแต่ไปเก็บเห็ดด้วยนะ มันจะรู้สึกกังวล เรากลัวว่าเราพาเขามาป่าแล้วมันไม่มีเห็ด แต่วันนี้เห็ดมีเห็ดแล้วก็สวยด้วย อันที่จริงนะพี่เขาก็เข้าใจแหละ คนที่เราพาไปด้วยเขาก็เข้าใจแล้วค่ะ ถ้ามันมีหรือว่าใครเก็บก่อนอะไรมันก็เป็นเหตุสุดวิสัย ถ้ามันได้เห็ดอย่างเงี้ย มันสนุก ทุกคนได้เห็ด มันดีมากเลย สุดยอดมาก เดี๋ยวนกจะลองเรียกดูว่าจะเข้ามาหานกไหม เห็ดสวยมากทุกคน ดูสิ วันนี้มาหลังเลิกงานนะคะ เลิกงานบ่าย 2ค่ะวันนี้ ทำงานตำแหน่งผู้ช่วยพยาบาลนะคะทุกคน ดูแลผู้ป่วยตามบ้านค่ะ คือเยี่ยมบ้านนะคะ สวย ขอดูขาก่อน ได้อยู่ โอ้โห กินก็มันลงกระตาเด้อ โอ้เห็ดแต่ละกลุ่ม สวยๆทั้งนั้นเลย มันช้ำนิดนึงค่ะต้องเลือกหน่อย เห็ดท้ายฤดูแล้วนะคะ ก็จะไม่ได้ทุกดอกแหละเราต้องเลือกดู แต่เห็ดคือดอกใหญ่แล้วก็สวยมากทุกคนจ้ะ เป็นดอกไม้เลยเป็นช่อๆสวยมาก แต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคนดู เรียงไปแบบนี้เลยค่ะ สวยมาก ต้องเช็คหน้าจอนิดนึงค่ะว่ากดหรือยัง เดี๋ยวเก็บเห็ดหมดแล้ว คลิปไม่ได้อัด ร้องไห้ไม่ทัน เกิดบ่อยมาก เรียกว่ากดอัดแล้ว แต่ไม่ได้กด ช่วงนี้เลยระแวงนิดนึงค่ะ ถ้าเห็นแบบชะงักนี่คือแอบไปส่องดูหน้าจอนะ ว่ามันยังอัดให้อยู่ไหม ดูเห็ด ดูใต้ดอกเห็ดอยู่นะคะทุกคน หนึ่งก็คือดูว่าเรามีเห็ดที่มัน เป็นเห็ดพิษปนมาหรือเปล่า แล้วก็ดูว่ามันมีลาอยู่ใต้ดอกหรือเปล่าด้วยค่ะ นี่จ้าเห็ดเราสวยมากเลย วันนี้มาป่ากันหลายคน แต่ไม่เห็นกันนะคะทุกคน แต่ละคนแยกย้ายค่ะ ไม่รู้ไปอักเอาอยู่แถวไหน <laughs> ไปแอบเอาเห็ด หรือว่านกแอบเอาเห็ดคนเดียว สวยมากสวยมาก อันนี้เพิ่งเกิดทุกคน ดีใจที่รู้ว่ามีเห็ดที่เพิ่งเกิดใหม่ด้วย ถ้าหิมะยังไม่ลง จะได้มีเห็ดเก็บ เบี่ยงยังไงให้เห็ดหลุดมือ อันนี้ดอกเล็กขาสั้น แต่ก็เก็บเหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้ทำไมนกเงียบจังเลย <laughs> เพิ่งจะมาสังเกตเหรอนกมันจะจบคลิปอยู่แล้วนะ <laughs> ดูเห็ดก่อนค่ะทุกคน สวยมาก <laughs> แซวตัวเองนะ บางทีก็เงียบจริงนะทุกคน คือแบบมันเรียกว่าอะไรฮะ โฟกัสแต่เห็ดอะค่ะ ว่าเห็ดมันเสียหรือเปล่าอะไรเงี้ย โดยเฉพาะเห็ดที่มัน มีปน มีดอกสวยดอกไม่สวยอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยต้องแบบใช้สมาธินิดนึง ก็เลยลืมพูดไปเลย ยังดีนะยังกดถ่ายอยู่นะ <laughs> ไม่ลืมกดถ่ายคลิปนี่ก็แย่เลยนะ มุมใกล้มุมไกลบ้างนะคะทุกคนจะได้แบบเปลี่ยนอรรถรสบ้างบางทีนะ โอ้ยดอกเสียเยอะมากเลยค่ะทุกคนจ้ะ เห็ดมันท้ายฤดูแล้วนะ มุมนี้ขออนุญาตสาดยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ มันเป็นจุดละดอกสองดอกทุกคน อย่าลงเด้อตะกร้า มีหมานมากเด้อ โอ้ยไม่ได้ อุตส่าห์ไล่ขอบ ใกล้เต็มแล้วทุกคนจ๋าผ่านไปกี่นาทีเนี่ย มาเจอเห็ดเหลืองเก็บได้ไหมเนาะขอดูก่อนนะคะ ได้เป็นบางจุดเดี๋ยวเราเอามากองไว้ก่อนเนาะ มีดเราอยู่ไหน เห็ดเหลืองเก็บใส่ถังค่ะทุกคน เราเก็บเห็ดจะไม่ปนกันนะคะ ไม่ได้ไม่ต้องเอาไปแยกอีกรอบหนึ่ง ใส่ถังใครถังมันไปเลย ดูเสียงลงถัง <laughs> ถังโล่งจริงๆ อันนี้เสียแล้วนะ ประมาณนี้ อยู่ในหลุมนี่ทุกคน เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้ได้หนึ่งตะกร้าแล้วก็เห็ดเหลืองอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตะกร้าที่สอง ในคลิปที่สองนะคะทุกคน ติดตามรับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ อะไรเนี่ย นกเพิ่งจะจบคลิปเดียว <laughs> ลิ้นพันกันแล้วทุกคนจ๋า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้ดูป่าสวยๆปิดท้ายจ้าทุกคน